ดื่มกาแฟครับดื่มแทบทุกวันเลย แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มาแคมเปญของเนี่ยในกาแฟเรดครับเขาบอกว่าคนที่คิดถึง
แคมเปญ
แฟนๆคิดถึงใครบ้างโหวตกันมาซิอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาคิดถึงเรา แล้วก็มีอีกหลายๆคนด้วยวันนี้เขาเลยลากคนที่คิดถึงเนี่ยมาทั้งหมด แต่ว่าวันนี้เป็นคิวของผมกับพี่แอฟทักษอรก่อน2คนแรกจ้ะ
รู้สึกไงว่าแฟนๆคิดถึงเรา
ก็รู้สึก ก็ดีใจนะมีคนคิดถึงดีกว่ามีคนเกลียด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะก็มีคนคิดถึงก็ดีครับวันนี้ก็มาให้เขาหายคิดถึงกันเพราะว่าเขาอาจจะเห็นผลงานของเราจากทางละคร แต่ไม่ค่อยได้เจอตัวอะไรเงี้ยวันนี้ก็มาพบปะกันหน่อย มาคนกาแฟให้กินกันมาร้องเพลงให้ฟังเล็กๆน้อย
เป็นไงบ้างคะได้มาชงกาแฟให้แฟนๆได้
ได้ดับได้ชิมด้วย
ๆสนุกดีนะก็สนุกดีปกติชงกินเอง
สายตาเขาอึกแรกเวลาจะดื่มของเราเป็นไงบ้าง
เอ้าภูมิใจดิ ผมชงให้กินก็ต้องภูมิใจ ผมก็จะถามมาก่อนว่า เอาสูตรแบบไหนจะเอาสูตรเธอหรือสูตรฉัน
เป็นยังไงครับ
สูตรพี่เป็นยังไง
สูตรผม1 2 2ไง กาแฟ1 Coffee-mate 1น้ำตาลเอ้ยกาแฟ1 Coffee-mate 2น้ำตาล2 1 2 2เขาก็ชอบ
กลมกล่อมนะ
กลมกล่อมดิ อยากกินไหม
อยากกินอยากกิน
อ่ะมาเลิกไทย
คุยก่อน
ฝากแคมเปญหน่อยค่ะ
ก็ฝากแคมเปญของเนกาแฟเรดครับด้วยนะครับคนที่คิดถึงนะครับนี้วันนี้เป็นวันแรกก็จะเป็นคิวของพี่ผมกับของผมกับพี่แอฟทักษอรก่อนนะฮะแต่หลังจากนี้ติดตามมีอีกหลายหลายคนที่คุณคิดถึงจะเดินทางไปทั่วประเทศแน่นอนครับ
หลายๆคนก็คิดถึงละครด้วยเห็นเธอ พอไม่ได้ลิขิตเพิ่งจบไปก็คิดถึงละคร
คิดถึงละคร
คิดถึงละครได้ไหม
ปีนี้มีอะไรให้
ละครช่วงนี้ พักนอนเล่นก่อน เดี๋ยวพอรู้สึกว่าได้อารมณ์แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่นละคร
มันหมด feel หรือไงพี่
ไม่หมด feel ครับ ผมชอบเล่นละครชอบร้องเพลง แต่ว่าการถ่ายละครมันหนักนะ จันทร์อังคารพุธนี้ตั้งแต่6 7โมงเช้าถึง4 5ทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยมันหนักเหมือนกันนะอ่ะพอถ่ายแต่ละเรื่องเนี่ยผมก็จะทุ่มเต็มที่แล้วก็จะรับทีละเรื่องทีละเรื่อง พอจบเรื่องหนึ่งปุ๊บก็พักหน่อย แล้วค่อยเปิดอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าก่อนจะเป็นเรื่องนี้ก็พักเกือบปีเหมือนกันนะเกือบปีแล้วก็เปิดเรื่องนี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เพิ่งจบไปก็อาจจะพักสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
พักยาวไหมพี่
อะไรนะ
พักยาวไหม
พักยาวไหมก็ตอบไม่ได้นะ พักสักหน่อยเดี๋ยวพอได้อารมณ์ปุ๊บก็เดี๋ยวเข้าไปคุยว่าผมพร้อมแล้วอะไรเงี้ย
ไม่เป็นห่วงเบอร์หนึ่งของช่องบ้างเลยเหรอ เราเบอร์หนึ่งของช่องแล้วพักนานๆเดี๋ยวคนอื่นมาแทนที่นะน้องๆในช่องมาเยอะแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย เราให้เขาเถอะเต็มที่อยู่แล้วในคนในบริษัทเดียวกันเนี่ยเขาก็ปรึกษากันและเขาเข้าใจกันไม่ได้มีการแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงหลายคนก็แซวว่าตำแหน่งลูกรักจะหล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยเต็มที่เรายินดีอยู่แล้ว เป็นลูกรักมันก็มันดีนะให้คนอื่นมาเป็นแทนมันก็เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่ามันมันยังไง
มันดียังไงคะมันดียังไงคะลูกรักดียังไง
เอ้ามันสนุกนะ คุณจะได้รับโทรศัพท์จากเจ้านายโดยตรง มันนะ
จริงๆ
อันนี้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวโดนไล่ออกหรอก
เราไม่ซีเรียสใช่ไหมว่าคนจะมาแทนที่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซีเรียสครับเพราะว่ายังไงคนในบริษัทเดียวกัน มีอะไรเราให้คำปรึกษากัน คือเวลาอยู่ในบริษัทเนี่ยมันก็จะมีการเจอกันคุยเล่นกันเฮฮากันเป็นเหมือนพี่น้องกัน แต่พออยู่ภายนอกคนก็จะมองขำๆว่าเอ้ยเรามาแข่งกันไหมล่ะอะไรแต่ในจริงๆข้างในไม่ใช่
คนก็ยังเปรียบเทียบกับน้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่น้องฟิล์มก็เจอกันในบริษัทเนี้ยก็จะเล่นกันคุยกันแซวกันมีอะไรคุยกันต ลอดนะ แต่ว่าข้างนอกคนจะบอกโอ้แข่งกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนกับว่ากระแสสนุกสนุกเฉย
เขามองว่าเราแข่งกับฟิล์มแข่งกันนี่
ๆก็สนุกดี มันจะได้มีกระแสให้มันเปรียบเทียบแบบขำๆอ่ะแต่พอเรารู้ว่าในใจจริงๆแล้วก็เป็นพี่น้องกัน
พี่บอยเขาเริ่มมีมาพูดให้ฟังยังคะว่าแบบตอนนี้ฟิล์มเขาทำงานดีนะ
ยังเลยนะ แต่ว่าเราเห็นผลงานของเขาโหแจ่มเหมือนกันนะ เด็กกว่าใหม่กว่าสดกว่า แล้วก็มีรอยยิ้มที่ครองใจคนทั้งประเทศ ผมคนหนึงก็เป็นแฟนคลับของเขา
แอบกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
กว่า
ก็ว่าจะขอเบอร์เขาอยู่เหมือนกัน
เหมือนเราจะดันน้องๆในช่องเลย
โอ้ยผมดันทุกคน ใครมีความสามารถใครเก่งใครเจ๋งดันให้หมด
เหนื่อยกับเบอร์หนึ่งช่องเหรอพี่
อะไรนะ
เหนื่อยกับเบอร์หนึ่งช่อง
ไม่ได้เหนื่อย ผมบอกแล้วเราไม่ได้กักตำแหน่งตรงนี้ และตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่คนเขามอบให้อะไร เอามอบให้ก็รับ ใครจะมารับด้วยก็เอายินดีต้อนรับ
แต่ก็ยังยืนหนึ่งอยู่
อะไรนะ
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งไหมผมตอบเองไม่ได้หรอกมันน่าเกลียด ก็ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเขาตัดสินเอา
แต่ก็รับงานละครเรื่อยๆแหละพี่บี้ไม่ทิ้งนะ
ก็ไม่ทิ้งงานละครแต่ว่าช่วงนี้ก็แค่พักก่อนเฉย
พี่คะอย่างงานละครเนี่ยคือพี่จะรับปีละเรื่องหรือว่าแบบแล้วแต่เรา
เลือกมากขึ้นหรือยังไง
คือผมไม่ได้เหมือนกับว่าเลือกหรือว่าเอาใจตัวเองอะนะเพียงว่าแล้วก็คุยกันกับผู้ใหญ่ด้วยความประนีประนอมว่าตอนนี้เราขอพักสักครู่นะแล้วเดี๋ยวพอเราได้โอกาสปุ๊บเราพร้อมแล้วก็รับละครจ้ะ
อีกเรื่องนึงค่ะพี่เรื่องผลงานเพลง
ครับ
อย่างภาพเก่าคือเหมือนได้ยินในละครสงครามนักปั้นมาแล้ว
จ้ะ
อันนี้เห็นได้ยินว่าทำมา3 ปีนี่มันยังไงคะ
คือเพลงภาพเก่าเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะแล้วก็คือผมจะชอบทำเพลงเก็บไว้ในลิ้นชักเยอะแยะมากมาย ลิ้นชักก็จะเก็บไว้ที่บ้านผมบ้างเก็บไว้ที่บริษัทบ้างอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเพลงภาพเก่าเนี่ยเพิ่งเอามา renovate ใหม่เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะก็เล่นเปียโนโดยพี่ป้อมออโตบานแล้วก็เอามาร้องใหม่ทีนึงว่าเสียงตอนนั้นมันคือ 3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอามาใช้ในละครสงครามนักปั้น แต่จริงๆเพลงเนี้ยถูกทำไปไว้เมื่อประมาณสัก 3 ปีที่แล้วแหละ
กับกระแสตอบรับหลังจากออกมาเป็นไงบ้าง
ยังดิออกวันนี้
เอาวันนี้เหรอ
ออกวันนี้ฝากด้วยนะครับเพลงภาพเก่าออกวันนี้
บ้างมันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มันก็สนุกดีนะ เหมือนกับว่าเอ้ยอยู่ดีๆเพลงที่เราทำอย่างเงี้ยมันไปเหมาะสมตรงกับละครเรื่องสงครามนักปั้นพอดี แล้วก็ได้เอาเพลงลงไปตรงนั้น เราจะได้มีซิงเกิลออกมาโดยปริยายด้วย
อันนี้ต้องทำถ่ายทำ MV ไปแล้วหรือยังคะ
ยังครับยังครับ ก็เอาเพลงเนี่ยไปใส่ในสงครามนักปั้นก่อน แล้วก็ปล่อยให้ดาวน์โหลดใน iTunes Spotify KKBox JOOX อะไร KKBox ไม่มีแล้ว ใน JOOX ในอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ปล่อยให้ดอกจัน1 2 3แล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เต็มที่
แต่ว่าไม่ใช่เพลงประกอบละครเป็นซิงเกิลของพี่เลย
เป็นซิงเกิลของผมเลยที่เอาไปสอดแทรกไว้ในละคร
แสดงว่าก็รวบรวมไปเรื่อยๆเผื่อมีอัลบั้มในอนาคต
รวบรวมไปเรื่อยๆ จริงๆผมทำเพลงเก็บไว้เยอะมาแล้วแต่ว่าจังหวะไหนเหมาะสมที่จะเอาเพลงอะไรออกมา แต่ถ้าอย่างเช่นเนี้ยเพลงภาพเก่าเนี่ยดนตรีมันเก่าไปแล้วจริงๆตอนนั้น ก็เลยเอามาทำใหม่ไอ้ดนตรี 3 ปีที่แล้วแล้วก็เสียงร้อง 3 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ไอ้แบบนี้คือเอามาทำใหม่จ้ะ
แล้วคอนเสิร์ตใหญ่จะมีไหมคะปีนี้
คอนเสิร์ตใหญ่ก็ต้องรอลุ้น เดี๋ยวทำเพลงให้มันเปรี้ยงสัก3-4 เพลงก่อนเปิดคอนเสิร์ตใหญ่เลย
ยังคิดถึงอยู่ไหมคะ
ค่ะหลายๆคนรอลุ้นเนาะ
อะไรฮะ
ยังคิดถึงคอนเสิร์ตอยู่
ยังคิดถึงคอนเสิร์ตใหญ่ๆอยู่
คิดถึงคอนเสิร์ตใหญ่นะก็มันเหมือนกันนะเดี๋ยวทำเพลงให้ได้สักเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวทำคอนเสิร์ตใหญ่กันว่ากัน
ปีนี้จะมีลุ้นไหมหรือยัง ไม่ชัวร์
ก็ต้องดูกระแสเพลงก่อนว่ายังไง
อ่ะเต้น
ถ้าครับ
เต้นไหวไหมพี่บี้
เฮ้ยเต้นไหวดิแหม
ยังแดนไปไข่
เมื่อกี้ที่ผ่านไปคุณได้ดูเปล่า เต้นเกือบตกเวทีอ่ะ
ไข่ข้อยังดีเนาะ
ไข่ข้อยังดีเฮ้ยไม่แก่ด้วย